น
หวังสร้างครอบครัวเฮือนซาน บ่คิดว่าเมียอยู่บ้าน
เฮ้ย
จะประหารด้วยการมีสู้ มาถึงวันนี้ ความหักมาพังทลา
เบียร์ห้าเนี่ย
อ๋อ
ย ตา อุลาไอแทบบ่ไหวเปลี่ยนไป
เออ
เป็นของ
คนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงนะครับ ชั่วเอ้ย เฮ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ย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 มวยกังฟูนะครับตอนนี้ครับ
ปีใหม่แล้วเด้อบาทนี่
มวยกังฟูโอ้โหครับ
อยู่ดีไม่แห้ง
มา
ร่ำรวยร่ำรวยสุขสุขคนเด้อ
เด้อ ละเอียดได้หนีได้
ทั้งพี่น้องที่มาในงาน
เวทละเอียด
มาเรียนปะ
กลางฟูละเอียดเด้อ
ชึก เออ
มาถึงวันนี้ ความหักมาพังทลาย
อุ้ยศอก
น้องเปลี่ยนไปมีสายใหม่
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
จากนั้นใจ เป็นสองยอดสูง